3 ข้อที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับหลุมสิว หลายคนนะคะ กลัวการมีหลุมสิวค่ะ หรือบางคนอาจจะเผชิญหน้ากับการเป็นหลุมสิวอยู่ โดยเฉพาะคนที่เป็นหลุมสิวแล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่ารักษายากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาที่อาจจะแพง แล้วก็มีการเลเซอร์ที่อาจจะต้องเจ็บตัวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะว่าหลุมสิวเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง ข้อที่1นะคะ ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ หลุมสิวเกิดจากการกดสิวค่ะทุกคน แม้ว่าการกดสิวนะคะ จะทำให้ตัวสิวเนี่ยหลุดออกไปไวจริงค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าหากเรานะคะ กดอย่างผิดวิธีหรือกดแรงเกินไป จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณที่เรากดนะคะ หลุดออกไปด้วย ยิ่งทำให้กลายเป็นหลุมสิวง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ 2นะคะ หลุมสิวเกิดจากการไม่รักษาสิวค่ะ ยิ่งถ้าเราไม่รักษาสิวนะคะ นานวันไปค่ะ การอักเสบบริเวณผิวที่เป็นสิวนะคะ จะยิ่งลงลึกมากยิ่งขึ้น และพออักเสบมากๆนะคะ การซ่อมแซมของผิวหนังด้วยคอลลาเจนเนี่ยก็จะมากไม่เพียงพอค่ะ ส่วนนี้นะคะจะยิ่งทำให้ผิวยุบตัวลง หรือเราเรียกกันว่าหลุมสิวนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ ชนิดของสิวที่เสี่ยงทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกลายเป็นหลุมสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวหนอง หรือสิวหัวช้างนะคะ ประเภทเหล่านี้ค่ะเสี่ยงมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดหลุมสิวตามมา ถ้าเราไม่รีบรักษา เพราะ 3 ชนิดนี้นะคะ มักเป็นการอักเสบขั้นรุนแรงค่ะ และที่สำคัญค่ะ มักจะเป็นลึกลงไปในบริเวณผิว และในท้ายที่สุดนะคะ เราจะกลายเป็นหลุมสิวค่ะ วิธีป้องกันการเกิดหลุมสิวที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือการที่เมื่อเราเป็นสิวนะคะ รีบรักษาสิว อย่าปล่อยให้ตัวสิวนะคะ เป็นและรอให้หายเองและที่สำคัญค่ะ ห้ามบีบห้ามเค้นด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่รู้วิธีการบีบสิวอย่างถูกต้อง ตัวเชื้อสิวค่ะ ก็จะกระจายไปในบริเวณอื่น และยิ่งทำให้เราลุกลามกลายเป็นสิวมากขึ้นนั่นเองสำหรับใครนะคะที่กำลังเผชิญหน้ากับการเป็นสิวค่ะ แนะนำใช้ตัวนี้เลยนะคะ เจลแต้มสิวไมดัสค่ะ ใช้ได้ทั้งสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวหัวหนองนะคะ หรือว่าสิวติดสารก็สามารถใช้ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ ได้รับการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ใช้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไป หลังจากที่เราใช้ตั้งแต่ 1-3 วันแรกนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าอาการบวมเนี่ยจะเริ่มลดลง และแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สิวก็จะยุบตัวลงและแห้งหายไปนั่นเองค่ะ การดูแลผิวสิวนะคะ เพื่อให้เราหลีกเลี่ยงการเป็นหลุมสิวเนี่ยใช้วิธีการไม่ยากเลยค่ะ แค่เราเริ่มต้นดูแลอย่างถูกจุดนะคะ และรีบรักษาให้หายไว โอกาสที่เราจะเป็นหลุมสิวเนี่ยก็น้อยลงนั่นเอง ถ้าใครนะคะอยากรู้ทริคดีๆในการดูแลผิวเพิ่มเติม สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ